ทันทมยังปฏิจจสมุปบาทธรรมเมสุอิทัปปจจยตาทิธรรมป่าทังพระนามเสนกาตาโมจะพิกเวปฏิจจสมุปบาทดูกรูปภิกษุทั้งหลายก็ปฏิจจะสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่ากาติปัจจยาภิกเวชรามรนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะชาติเป็นปัจจัยฆรามาณายา่อมมีอุปาทาวาภิกขเวตาทาคตานังอนุปาทาวาตาทาคตานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถทาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามทิตาวาสาธาตุธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวธรรมสิตาตาคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมนิยามตาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาอิทัพปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นต่างตาทาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติต่าทากอย่อมรูปธรรมเะพะย่อมถึงรูปธรรมจะซึ่งึงรรมธาตุนั้นอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตตวะ รานรูพร้อมจะพอแล้วถึงร้อมจะพอแล้วอาจิคติเทเสติย่อมบอกย่อมแสดงปัญญาเปติปัสสเปติย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้วิวรารติวิภาชาติย่อมเปิดเผยย่อมจำนแนก,กแจกแจงอุตานีกโรติ ย่มทำให้เป็นเหมือนการหายของที่ความปาสสทาติจาหาตาธิปัจจยาภิกขเวชรามรณังและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณาย่อมมี ปิติข้อพิกเาวดูก่อนพิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลยาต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 าธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตาคตาคือความเป็นอย่างนั้นอวิตาตาตาเป็นอวิตาตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอานัญยคาาตาเป็นอานัญยคาาตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัปปัจจยาตาเป็นอิทัปปัจจยาตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อายังอุจจติภิกขเวปฏิจจสมุปาโอดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเพราว่าปัจจยาภิกขเวชาติดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะพบเป็นปัจจัย าาาธาตุย่อมมีปัสสะธาติจาหะภาวะปัจจยาภิกขเวจาิิและได้กล่าวแล้วในบัตดนีว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะพบเป็นปัจจัยธาตุย่อมมีอุปาทานปัจจยาภิกขเวพเวร ดูก่อรภิกษุทั้งหลายเพระอุปาทานเป็นปัจจัยพบย่อมมีปัสสธาติจาหะอุปาทานปัจจยาภิกขเเวภโวและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูพระอุปาทานเป็นปัจจัยพบย่อมมี ตานห้าปัจจยาภิกขเเวออุปาทานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมีปัจสทาตทจาหะตานห้าปัจจยาภิกขเเวอุปาทานังและได้กล่าวแล้วในบดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะทัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมีเวทนาปัจจะยาภิกขเวทันหาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมีปัสสะธาติจาหะเวทนาปัจจะยาภิกขเวตันหาและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผ่านทั้งหลายจงมาดูเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมีหาสาปัจจยาภิกขเวเวทนาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะผัสสาเป็นปัจจัยเ,เวทนาย่อมมีปัจจธาติจาหะ ผัสสะปัจจยาภิกขเวเวทนาและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมีสาลายญณตนาปัจจยาภิกขเวภัสโสดูกอ่นภิกษุทั้งหลายเพราะสลายญตนาเป็นปัจจัย อา,าสาย่อมมีปัสสาธาติจาหะสลายยตนาปัจจยาภิกขเวภัสโซและได้กล่าวแล้วในบัตนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูถ้าสลายตนาเป็นปัจจัยอาสาย่อมมี นามารูปป,ปัจจายาภิกขเวสลายตนาดูก่อนพิกษูทั้งหลายเพราะนามารูปเป็นปัจจัยสลายตนาย่อมมีปัจจธาติจาหะนามารูปป,ป,ปัจจายาภิกขเวสลายตนาแปลได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนพิกสูทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดูพระนามารูปเป็นปัจใจสารยตานะาย่อมมีวิญญาณปัจจะยาภิกเวนามารูปังดูปอนภิสุทั้งหลายพระวิญญาณเป็นปัจจัยนามารปมูปย่อมมีปัสสะธาติจาหะวิญญาณปัจจะยาภิกขเเวนามารูปัง แลได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผ่านทั้งหลายจงมาดูเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามารูปย่อมมีสังขาราปจ,จยาภิกขะเววิญญาณังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมีปัสสะธาติจาหา สังขารปัจจยาภิกขเววิญญาณังและได้กล่าวแล้วในบัตรนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมีอาวิชชาปัจจัยภิกขเวสังขารังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมีอุป,ปาทาวาภิกเวตาธาคตานังอานุป,ปาทาวาตาทาคาตานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตฐาคตทั้งหลายจะบางเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บางเกิดขึ้นก็ตามภิทษาวาสาธาตุธรรมธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเดียวธรรมะติตตาคือความตั้งอยู่แห่งธรรมาธรรมนิยามตาคือความเป็นกฎตาตัวแห่งธรรมดาอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตังตาาคโตอาิสัมพุจจติอภิสเมติตาคตยยอมรู้พร้อมจะพอยอมถึงพร้อมจะพะซึ่งธรรมธาตุนั้นอาภิสัมพุจิตวาอาิสเมตาวาการรูร้พร้อมจะพะแล้วถึงพร้อมจะพะแล้วอาจิคติเทสเสต,ติยอมบอกยอมแสดง ปัญญาเปติปัสสะเปติย่อมบัญญัติย่อมตั้งรึ่นไว้วิวารติวิภัชติย่อมเปิดเผยย่อมยำแน่แก่แจงอุตตานิกโรติย่อมทำให้เป็นเหมือนการหายของที่ความปัสธาติจาหะอาวิชาปัจจยาภิกขเวสังคารา และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะอาวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมีอิจิโคภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลยาตะตะตาตาตาธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตาตาตาคือความเป็นอย่างนั้นอวิาถาตาเป็นอวิาฐาตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอานัญถาตาเป็นอานัญญาตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัพปัจจยตาเป็นอิทัพปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นบจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอายังวุชจติภิกขเวปฏิจจสมุปาโทดูก่อนภิกษุทั้งหลายรำนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปาคือธรรมมันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นอดี नाम ही ले